ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบพบปะพูดคุยเฮฮาตามภาษาคนเลี้ยงปลาแล้วก็ ต้องไม่พลาดกับเว็บนี้ arowanastation.com
Arowanastation.com.
arowanastation.com แหล่งพบปะพูดคุยสุดฮอตที่ให้คุณได้เต็มที่กับความรู้ที่ไม่มีกั๊กจากกูรูผู้มีประสบการณ์ทางด้านการเลี้ยงปลามากมาย และเป็นแหล่งข้อมูลที่มีประโยชน์มาก
Arowanastation.com.
ๆสำหรับผู้ที่ริเริ่มจะเลี้ยงปลาสวยงาม อยากซื้อ อยากขาย หรือแลกเปลี่ยนสินค้าที่เกี่ยวกับปลา เราก็พร้อมเป็นสื่อกลางให้กับคุณ เฮฮาตามภาษาคนเลี้ยงปลาได้ทุกวันที่นี่ arowanastation.com สถานีปลามังกรออนไลน์ มิตรภาพและการแบ่งปัน
ครับเราไปไหนกันต่อดี
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอะค่ะ
เข้าไปดูข้างในครับอ๋อโอเคตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ
อ่า
โชว์รูมใช่ไหมครับที่แสดงปลาของ Arowana Farm นะครับมนเขียนว่าโซน C ได้ครับเดี๋ยวคุณปิ่นพาเราเข้าไปข้างใน เข้ามาโอ้โหแล้วผมเห็นปลาฝูงปลาแดงดูฝูงปลาแดงก่อนท่านผู้ชม ฝูงปลาแดง นะครับ อันนี้คือเป็นปลาของที่ Farm นี้
ใช่ค่ะ
นำเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็น Farm ที่นำเข้ามาเป็นของมีของเอเวอร์ไลท์กับยูกิอะค่ะ
เป็น Farm เอเวอไรส์กับยูกิอันนี้จะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นเอเวอไรส์ตัวไหนเป็นยูกิ
อ่าจำได้อะค่ะ
จำได้ด้วยนะครับจำได้ด้วยนะแต่ถ้าจำไม่ได้ทำไงเนี่ย
ก็สแกนชิปค่ะ
ต้องสแกนชิปเอานะครับเดี๋ยวตัวนี้นี่ เมื่อวาน <laughs> วันก่อนก็ชี้อย่างนี้แหละตัวนี้ยังอยู่นะครับตัวนี้สวยนะท่านผู้ชมนะครับเข้ามาใน Farm อ๋อแต่ว่าไม่ได้แยกขายใช่ไหม
ขายรวมค่ะ
ขายรวม
ถ้าใครสนใจก็ยกฝูงไปเลย
นะ ก็ไม่รู้นะถ้าสนใจ เนาะถ้าชอบตัวนี้ก็ต้องเอาตัวอื่นไปด้วย ใช่ไหมครับตัวนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะครับเลขกำลังสวยเลยสภาพค่อนข้างดีด้วย
อ่า แปดตัว
นะเลี้ยงรวมกัน อย่างนี้มันไม่กัดกันนะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะคะก็มีบ้างกัดกันหางแหว่งคีบแหว่งอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างใช่ไหมตัวที่อ่อนแอกว่าโอ้ยตัวนี้นี่สวยเข้มแบบตีขอบ แต่ตัวเล็กกว่าเขาอะนะมันก็ต้องโดนคนอื่น นี่ลักษณะของปลารวม ยูกิใช่ไหมครับยูกิแล้วก็
ค่ะ เอเวอร์ไลท์
เอเวอไรส์ ใช่ไหมก็สองประเทศสิ เอเวอไรส์มาเลยูกิอินโดนีเซียจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> ตัวนี้มาดีกว่าตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเป็นปลา Arowana แดงเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในนี้เขียนเป็น Indonesian Red มุนจุนครับ ท่านผู้ชมมุนจุน F5 ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นปลาที่
มีคุณภาพ
มีคุณภาพสูงมากถือว่าสูงสุดเลยมั้งในท้องตลาดเรานะเพราะว่ารู้สึกว่าจะเนี่ยอย่างคำว่า
สูง
F5 เนี่ยมีหลายท่านอาจจะสงสัยต้องให้คุณฝิ่นเขาเป็นคนอธิบายแล้วกันว่าคำว่า F5 เนี่ย F4 F3 F อะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ก็คือ F5 ก็เหมือนเป็นรุ่นที่5นะคะก็คือมันจะมีการพัฒนา ทั้งโครงสร้างเรื่องสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึง F5 ค่ะ
F5 ได้หมายความว่าถ้า F1 คืออะไรพ่อแม่พันธุ์รุ่นแรกอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า พ่อแม่พันธุ์เอาลูกมากลายเป็น F1 F1 ไปผสมกับ
F1 ด้วยกัน
F1 อีกตัวหนึ่งกลายเป็น F2 เงี้ยค่ะ
อ๋อนั่นก็คือหมายความว่าพ่อแม่พันธุ์รุ่นแรกผสมออกมาลูกออกมาก็จะเป็น F1 ก็จะไม่ใช่ตัวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณภาพสีสันมันก็อาจจะไม่ได้เท่าตัวนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้คือ
ใช่
F5 แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า ลูกพ่อแม่พันธุ์ที่ออกมาเป็น F1 ไปเจอกับลูกพ่อแม่พันธุ์ที่ออกมาเป็น F1 อีกคู่หนึ่งมาผสมพันธุ์กัน
ใช่
หลานออกมาก็เป็น F2
F2
แล้วก็มี F2 กับ F2 ด้วยกันก็จะเป็น F3 ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่คุณภาพด้วยว่ามันจะมาเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
นั่นหมายความว่าเดี๋ยวอีกในอนาคตเนี่ยอีกประมาณ กี่ปีข้างหน้ามันจะมี F6 F7 ไหม
ถ้าไซส์นี้ก็อีกประมาณสัก2 ปี3 ปีค่ะ
ก็คือไซส์นี้สามารถที่จะเอาไปเพาะพันธุ์ได้อย่างบ่อข้างนอกเรียง
ใช่ค่ะ
โอเค แต่ว่าก็คือเราสมมติถ้าตัวนี้จะไปเพาะพันธุ์ก็จะต้อง ไปเจอกับ F5 ตัวอื่น ใช่ไหมอย่างนี้ตัวนี้ F5 ใช่ไหมก็ต้องไปเจอกับ
ใช่
F5 ตัวอื่นออกมาแล้วเราก็จะต้องรอลูกมันออกมาจะเป็น F6 โอเคนะครับบุญจุนนะครับราคาตีไว้ที่ ไม่ทราบว่าพิมพ์เลขศูนย์เกินไปหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องแล้วค่ะอันนี้
ถูกต้องแล้วนะครับก็ 3,000 บาท 300,000 ครับ บุญจุน F5 ตัวนี้ราคา 300,000 นะครับต่อรองกันได้ใช่ไหมครับ
กันนิดนึงอะค่ะ
นิดหนึ่งนะครับอาจจะ 290,000อ่ะโอเคนะครับสวยๆนะครับตัวนี้นะอ่ะ ทีนี้ในห้องโซน C ใช่ไหม
โซนซีค่ะ
โซน C มีมุนจุนมียูกิมีเอเวอไรส์ แล้วก็ปลาแดงอย่างเดียวมีอย่างอื่นไหมครับ
ก็มีทองมาเลด้วยค่ะ
อ๋อทองมาเลนะครับ
อย่างที่เห็นนี่ก็เป็นพวกทองมาเลทั้งหมด
นะครับ อ่ะ นี่เราก็เห็นแล้วตู้ทองมาเลก็จะเป็นตู้ที่สว่างหน่อย เดี๋ยวผมเลือกตัวสวยๆสักตัวหนึ่งตัวนี้แล้วกัน ทองมาเลนะครับจะสังเกตว่าสภาพตู้ทองมาเลกับสภาพตู้ ของปลาโรน่าแดงเนี่ยมันจะต่างกันทองมาเลมันจะสว่าง
แดง เป็นเพราะว่าพื้นฉาบเป็นสีขาวค่ะ
ครับ
ที่เราใช้พื้นขาวเพราะว่าปลาเนี่ยมันจะได้มีการพัฒนาการเปิดของเกล็ดได้ดียิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับก็สำหรับเป็นหมายถึงว่าเป็นการช่วยให้คุณสมบัติของทองมาเลเขาพัฒนาได้ดียิ่งขึ้น
ได้เร็วขึ้น
ใช่ไหมครับจากตัวนี้ก็ ถือว่าสวยนะตัวนี้เป็น Farm อะไรนะฮะ
เอเวอร์ไลน์ค่ะ
เอเวอร์ไรส์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ด้วยการเปิดของเกรดก็โอเค ว่ายสวย นี่ผมมา Arowana Farm ครั้งนี้ผมมีความรู้สึกว่าปลา หลายๆตัวมัน contact กับคนดูดีอะครับ เขาคัดหรือเปล่าเขาเหมือนกับว่าปลารับแขก
อ๋ออาจจะเจอคนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีลูกค้ามาดูทุกวัน
ใช่ไหม มีลูกค้ามาดูวันนี้โชคดีวันนี้ฝนตกท่านผู้ชมก็เลยไม่มีคนนะครับเราก็เลยค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวนิดนึง นะครับนะตากล้องเดินถอยหลังระวังสะดุดล้มนะครับ <laughs> ตัวนี้ Everise เหมือนกันเพราะว่าดูท่าทางจากเหลือบสีจากอะไรนะครับนี่
ก็หลายเหมือนกัน
Everise นี่ตัวนี้น่าจะอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าใช่ไหมครับนี่ท่านผู้ชมลองเทียบดูกับปลาทองมาเลที่บ้านนะครับ นะเดี๋ยวผมจะพยายามเจาะๆไปเป็นตัวที่ผมนะความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันสวยนะแล้วก็ลองเทียบกับปลาที่บ้านดูนะครับอย่างตัวไหนไม่สวยเราไม่ถ่าย แต่จริงๆแล้วคือไม่มีใช่ไหมที่นี่ปลาสวยหมดเลย
สวยทุกตัวค่ะ
สวยทุกตัวที่มาได้เลยตัวไหนก็ได้ นะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ทองกว่าตัวนี้เข้มกว่าตัวเมื่อกี้แต่ตัวเมื่อกี้เงากว่า นะเนี่ยเพิ่งผ่านมาแวบๆเลยตัวนี้สีทองจะเข้มกว่า สีมันจะออกทองกว่า อันนี้เกรดอะไร
อันนี้ฟูโกค่ะ
เป็น full gold ใช่ไหมครับ full gold ก็คือตามถ้าแปลเป็นไทยก็คือทองเต็มแผ่นทองเต็มตั่ว
อ่าทองใช
ครับให้กินอะไรครับเนี่ยได้ยินเสียงจิ้งหรีดมาอีกแล้ว
อ่า ตัวนี้ก็มีจิ้งหรีดกุ้งฝอยหนอนนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่าง
ครับ ก็แยกฝั่งเลยเนาะฝั่งนี้เป็นทองมาเลฝั่งนี้เป็น Arowana แดงสีน้ำเงิน นะครับ ติดสติ๊กเกอร์ใหม่ด้วยใช่ไหมสีน้ำเงิน ครับ นี่ตัวนี้ก็สวย ก็เอเวอไรส์เหมือนกันตัวนี้ใช่ไหม
อ่าตัวนี้เป็นอีก Farm หนึ่งค่ะ
อ๋อครับ ตัวนี้ฟอร์มดีมากครับสั้นด้วยนะครับ มีราคาอยู่ที่ราคาเขาใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะ
ราคานี่ตามอะไร
ราคาก็ตามคุณภาพของปลาค่ะ
ตามคุณภาพของปลาราคาตัวนี้ตีอยู่ 95,000 นะครับราคาเปิดหน้าตู้นะครับ 95,000 ต่อรองได้เช่นกัน <laughs> ผมกลายเป็นเซลล์ขายไปแล้ว ตัวนี้สีเข้มสวยนะถ่ายไว้เลยนะครับให้ท่านผู้ชมดูไปเทียบกับปลาที่บ้านอย่างนี้นะครับเรียกเข้ม ทองเข้ม นะครับการเปิดนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องรอไปตามอายุไขของเขานะแต่ทองมาเลเนี่ยมันเปิดอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกลัวตีขอบแล้วนี่ดูหัวมีส่วนของหัว Golden Head มาด้วย มีคนมาดูเยอะไหมตัวเนี้ย
ก็มีมาดูเรื่อยๆค่ะ
แต่มันอยู่สลังห้องเลยนะถ้าอยู่แบบว่าหน้าแบบว่า นี่ครับนี่ทักทายเจ้าของ Farm ข้างบนนิดนึงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มีคนมองเราอยู่ตลอดเวลานะจะเห็นว่ากล้อง จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ทั่วไปหมดนะครับ นะโอเคนะครับได้ นะครับ นี่ก็เป็นอีกเขาเรียกอะไรนะอีกถนนอีกซอยหนึ่งอีกซอยหนึ่งเพราะมันมีหลายซอยที่เขาเรียกเป็นซอยไหม เขาเรียกเป็นอะไรอ่ะคือมันจะมีซอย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 1 2ซอย3นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปลาแดงเยอะแยะเลยนะครับตู้สีน้ำเงิน ผมพยายามจะพาให้ดูตัวไหนที่คิดว่าสวยนะครับในสายตาผมนะครับในสายตาท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าไม่สวยก็ได้ เอาตัวนี้ก่อน สองตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ
ของอัมพวานค่ะ
อ๋ออัมวัง นี่จำได้หมดเลยใช่ไหมว่าตัวไหนอัมวังตัวไหนเอเวอไรส์นะครับ
<laughs> จำได้ค่ะ อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ
อยู่ด้วยกันทุกวันนะครับแต่ตัวนี้เขาจะมีอาการตื่นเล็กน้อยนะครับ สวยนะครับท่านผู้ชมดูเหลือบดูมิติที่มันเข้าไปในเกล็ดนะมันจะมืดลึกเข้าไป ตัวนี้น่าจะไม่ถึงปีนะ
ไม่ถึงค่ะประมาณสัก8-9 เดือนนะคะ
8-9 เดือนนะครับตัวนี้ก็สมบูรณ์ นะปลาแดงก็มีปากยื่นบ้างอ่ะ คือเขาไม่เรียกว่าปากยื่นสิเขาเรียกว่าปากหนาริมฝีปากล่างหนา ปลาแดงที่ริมฝีปากล่างบางเนี่ยน่าจะเป็นปลาที่แปลกกว่าชาวบ้านเขาหรือเปล่า ตัวนี้สวยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวนึงตัวนี้ใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้ของอะไรเอ่ย
นี่ก็อัมพวานเหมือนกันค่ะอายุเยอะกว่า
อัมวังเหมือนกัน อัมวังนี่จะเป็น หลังเขาจะเนียนๆนะครับท่านผู้ชม แต่มิตินะมิติของเกล็ดตัวนู้นรู้สึกจะดีกว่าแต่ตัวนี้คือมันใหญ่กว่าไงมันใหญ่กว่าสีมันเลยมา เยอะกว่า ให้ท่านผู้ชมดูครีบอกนะครับตัวนี้นะ ครีบอกยาวทีเดียวนะครับยาวถึงชายน้ำเลย ตัวนี้ก็ใช้ได้ตัวนี้ก็หางสว่างมาก มีเกล็ดหลุดนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาเนาะเกล็ดหลุดนี่มันเล็กน้อยนะครับเลี้ยงปลามีเกล็ดกับเกล็ดหลุดนี่ถ้าซีเรียสก็ไปเลี้ยงปลาดุก
ใช่ปัญหาค่ะ
ไม่มีเกล็ดใช่ไหม ตัวนี้ก็สวยอุ้ยมัน ปลาสวยเยอะท่านผู้ชมอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดว่าเรามาชมกันเองนะครับคือบางทีเราไปมันก็แล้วแต่ช่วงอ่ะบางช่วงก็ปลาเข้าเยอะปลาก็จะสวยเยอะนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมด นะบางทีเราต้องใช้เวลาเพราะ ว่ารายการมันต้องตัดต่อแล้วก็ Farm Arowana Farm ก็ใหญ่นะครับถ้าเรามานั่งถ่ายทีละตัวทีละตัวก็คงใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับกว่าจะดูรายการจบนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็คือโซน
ส่วนสี่ค่ะ
C นะครับเป็นส่วนโชว์รูม
ใช่ค่ะ
คืออันนี้คือขายทั้งหมดเลย
ใช่ขายทั้งหมดค่ะ